เตียวหยุน จูล่ง หนึ่งในยอดขุนพลของจ๊กก๊ก ผู้ที่ได้รับการยกย่องในด้านฝีมือการสู้รบ ความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญยึดมั่นคุณธรรม ได้รับการชื่นชมจากผู้อ่านวรรณกรรมสามก๊กมาโดยตลอด วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับจูล่งในหน้าประวัติศาสตร์ จากพงศาวดารจีนในจดหมายเหตุสามก๊กกันครับ จุดมุ่งหมายที่สำคัญในวันนี้ไม่ได้มุ่งไปที่ความแตกต่างระหว่างวรรณกรรมและประวัติศาสตร์ หากแต่จะมาเผยภาพความในใจที่จูล่งยึดมั่นมาโดยตลอดในคุณธรรมของลัทธิหยูหรือขงจื้อ และเผยให้ท่านผู้ฟังได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นเกี่ยวกับสถานะของจูล่งและต่อยอดสู่คำตอบที่ว่าเหตุใดจูล่งจึงไม่ใช่หนึ่งใน5ทหารเสือในทางประวัติศาสตร์ จากคลิปด้านบนที่วณิพกเคยตั้งคำถามทิ้งไว้ เช่นเคยครับ การศึกษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไม่ได้มีไว้เพื่อนำความจริงจากบันทึกไปทำลายบรรยากาศในวงสนทนาวรรณกรรม เพราะนอกจากจะทำให้วงแตกแล้ว เกรงว่าจะเป็นการด้อยค่าวรรณกรรมที่สวยงาม เป็นคนละเรื่องเดียวกัน ควรถกเถียงแยกกันให้ชัดเจนจะดีกว่า 1. ชาติกำเนิดทหารม้า สกุลเจ้า บทบรรยายลักษณะภายนอกของจูล่งในวรรณกรรมสามก๊กก็เป็นลักษณะเดียวกันกับที่บันทึกไว้ในจดหมายเหตุสามก๊กเช่นกัน โดยบันทึกไว้ว่า เตียวหยุน ชื่อรอง จูล่ง เกิดปีไม่แน่ชัด เป็นชาวเจินติ้ง เมืองเสียงสาร มณฑลเหอเป่ย สูง 8 เสีย หรือถ้าเทียบเป็นเซนติเมตร ก็ประมาณ 185 ถึง 195 เซนติเมตร หน้าขาว กล้าหาญชาญชัย สัตย์ซื่อภักดี สุขุมรอบคอบ วิทยายุทธเป็นเลิศ ขี่ม้าขาว แต่งกายสีขาวใส่เกราะเงิน ซึ่งนั่นถือเป็นบุคลิกที่ช่วยขับความโดดเด่นของจูล่ง เพราะจะหานักรบที่ใส่ชุดขาวเช่นนั้น คงหายากนัก เพราะผู้ที่จะอาจหาญใส่สีขาวท่ามกลางสนามรบ คงต้องมีความกล้าหาญอยู่พอสมควร ส่วนหนึ่งอาจเกิดจากถิ่นกำเนิดของจูล่งในถิ่นภูเขาสูงฉางซาน ถือกำเนิดในวันที่เมฆขาวปกคลุมทั่วท้องฟ้า บิดาจึงตั้งชื่อว่าหยุน แปลว่าเมฆ อาจจะมีผลต่อเครื่องแต่งกายของจูล่งอยู่พอสมควร และคำถามที่ว่าเหตุใดจูล่งไม่ได้เป็นหนึ่งในพี่น้องร่วมสาบานกับเล่าปี่ กวนอูและเตียวหุย แม้ว่าคำสาบานดังกล่าวจะไม่ได้มีจริงในประวัติศาสตร์ แต่ก็พอจะเดาใจหลอก้วนจงคนแต่งนิยายออกว่าที่จริงแล้วตามประวัติศาสตร์ต้นตระกูลสายเลือดทหารม้าสกุลเจ้าของจูล่งนั้นสูงส่งกว่าเตียวหุยและกวนอู ราวฟ้ากับเหว และด้วยอายุของจูล่งก็มากกว่าเล่าปี่ราว 2-4 ปี หากหลอก้วนจงจับมาสาบานด้วยอีกคน จูล่งคงแย่งบทพระเอกไปเป็นแน่ ในนิยายเล่าปี่จึงเพิ่งมาเรียกจูล่งว่าน้องก่อนที่จะสิ้นใจนี่เอง ด้วยสาเหตุใดลองฟังกันต่อครับ 2. เข้าสู่สนามรบด้วยปณิธานอันแน่วแน่ ตามจดหมายเหตุสามก๊กจูล่งแห่งเสียงสานได้ตัดสินใจนำคนหนุ่มฝีมือดีหลายร้อยคนเข้าสมัครทำราชการกับกองซุนจ้าน กองซุนจ้านจึงถามว่าในสภาวะเช่นนี้ใครๆก็สมัครเข้าด้วยอ้วนเสี้ยวที่มีภาษีดีกว่าเหตุใดท่านจึงมาอยู่กับข้าเล่าคำตอบของจูล่งแสดงให้เห็นถึงปณิธานอันแน่วแน่และเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตของเขาเสมอมาเขาตอบว่าแผ่นดินเกิดกาลียุคเช่นนี้ยากที่จะแยกดีชั่วหรือแม้แต่จะหานายที่ดีได้เราชาวเสียงสานตัดสินใจเลือกนายท่านที่เปี่ยมด้วยเมตตาและคุณธรรมความข้อนี้อาจจะแตกต่างจากในนิยายเพียงเล็กน้อยที่ว่าจูล่งเคยเข้าร่วมกับกองทัพอ้วนเสี้ยวมาก่อนทำให้เกิดรอยด่างพร้อยว่าจูล่งละทิ้งนายเก่า 3. บุพเพอาละวาดพบเล่าปี่บุญหรือกรรม หลังจากที่กองซุนจ้านรับจูล่งเข้าสู่สังกัดในตำแหน่งนายกองทหารม้าได้ไม่นานการมาของสามพี่น้องเล่าปี่กวนอูเตียวหุยที่เข้ามาร่วมทัพกองซุนจ้านเพื่อนเก่า จูล่งได้พบกับเล่าปี่และได้ให้ความเคารพเล่าปี่อย่างสูงส่วนทางเล่าปี่ก็ชื่นชอบในฝีมือความกล้าหาญสัตย์ซื่อของจูล่งเช่นกันจากนั้นจูล่งก็ได้มีโอกาสคุมกองทหารม้าช่วยเล่าปี่รบกับอ้วนเสี้ยวในฐานะนายกองทหารม้าเสมอกัน และโอกาสไกลหูไกลตาเช่นนี้เล่าปี่คนสัตย์ซื่อก็ได้แอบจีบจูล่งโดยใช้นิสัยเดิมที่มีบันทึกไว้ทั้งในประวัติศาสตร์และนิยายตรงกันคือการกินนอนคลุกคลีนอนเตียงเดียวกันกับคนที่ถูกใจชักชวนให้มาอยู่ด้วยแม้นจูล่งจะมีความชื่นชอบเล่าปี่อยู่แต่ก็ปฏิเสธไปว่าตัวข้าได้ให้คำสัตย์กับกองซุนจ้านไว้แล้วยังมิอาจติดตามท่านไปได้ แสดงให้เห็นถึงการรักษาคำพูดและคุณธรรมข้อที่ว่ากตัญญู จนเล่าปี่หน้าชาไปแบบผู้ดีผู้ดี หรือบางทีจูล่งอาจจะไม่ชอบเวลาต้องนอนกับผู้ชายก็เป็นได้ จูล่งก็เริ่มรู้จักกับกองซุนจ้านมากขึ้นเมื่อเห็นว่ากองซุนจ้านไม่ใช่นายที่มีปณิธานเพื่อแผ่นดินขนาดนั้นกองซุนจ้านเอาแต่รักตัวกลัวตายรักษาเมืองและบุตรภรรยาอยู่มิคิดจะออกรบจนกระทั่งจูล่งได้ทราบข่าวการเสียชีวิตของพี่ชายจึงขอลาไปไว้ทุกข์ ในบันทึกตอนนี้ช่างคล้ายๆกับวรรณกรรมตอนที่เล่าปี่ตามส่งชีซีเมื่อครั้งถูกโจโฉลวงมาที่ฮูโต เล่าปี่อาลัยนักเกรงว่าจะไม่ได้พบกับหน้าจูล่งจึงขับม้าออกมาส่งถึงนอกเมืองบริวิตเทเลอร์ได้บรรยายตอนล่ำลาด้วยน้ำตาของชายทั้งสองไว้น่าประทับใจและระหว่างที่จูล่งกำลังไว้ทุกข์กับพี่ชายนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่กองซุนจ้านตัดสินใจปลิดชีพตัวเองทำให้จูล่งต้องปักหลักอยู่ทางตอนเหนือของแม่น้ำฮวงโหในฐานะนายทหารไร้สังกัดไปพักหนึ่ง ซึ่งจุดนี้ก็อาจเป็นช่องว่างให้หลอก้วนจงนำไปสอดแทรกในนิยายว่าจูล่งตัดสินใจบุกเดี่ยวชิงตำแหน่งหัวหน้าโจรรอคอยนายผู้มีสติปัญญามาใช้งาน 4. เข้าร่วมกองทัพเล่าปี่ ความตามวรรณกรรมบรรยายว่าจูล่งเป็นหัวหน้าโจรและได้เอาชนะจิวฉองลูกน้องกวนอูระหว่างที่พี่น้องทั้งสามกำลังเดินทางมาพบกันหลังจากที่เล่าปี่หาทางออกจากอ้วนเสี้ยวได้สำเร็จแต่ความตามบันทึกจดหมายเหตุสามก๊กจูล่งได้พบกับเล่าปี่อีกครั้งที่เมืองเย่ขณะที่เล่าปี่เข้าทำงานให้อ้วนเสี้ยวการเข้ามาของจูล่งคือช่วงเวลาที่เล่าปี่ตกต่ำไม่มีแม้ฐานที่มั่นที่ซุกหัวนอนแม้ขณะนั้นจูล่งจะเริ่มมีชื่อเสียงในแผ่นดินบ้างและสามารถเข้าหานายที่ใหญ่โตได้กว่านี้แต่ด้วยความที่เห็นว่าเล่าปี่มีลักษณะที่ใกล้เคียงกับผู้นำในอุดมคติที่ใฝ่หาจึงตัดสินใจอย่างแน่วแน่ที่จะติดตามผู้นำพเนจรนับแต่นั้นมา การเข้าร่วมกับเล่าปี่ขณะที่ไม่มีอะไรเลยมีเพียงปณิธานอันแน่วแน่แสดงถึงศรัทธา อันแรงกล้าในตัวผู้นำแม้การกลับมาครั้งนี้จะไม่ได้เป็นหัวหน้ากองทหารม้าเสมอกันแต่เป็นตำแหน่งองครักษ์พิทักษ์เล่าปี่และอีกหน้าที่หนึ่งก็คือการแอบกบฏต่ออ้วนเสี้ยว คือให้จูล่งแอบสะสมกำลังทหารม้าหลายร้อยนายไว้ใช้ส่วนตัวสำหรับเล่าปี่และรอเวลาตีจาก หน้าที่องครักษ์นี้ซึ่งต่อไปต้องพิทักษ์รักษาครอบครัวเล่าปี่เป็นการทำแทนกวนอูซึ่งล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงในการดูแลครอบครัวเล่าปี่แต่ถูกแต่งในนิยายว่ารักษาครอบครัวเล่าปี่อย่างสุดชีวิตทั้งยอมจำนนต่อโจโฉอย่างมีเงื่อนไขทั้งฝ่า5ด่านสังหาร6ขุนพลเพื่อมาพบเล่าปี่รักษาพี่สะใภ้ที่ไม่มีจริงในหน้าประวัติศาสตร์ซึ่งกวนอูเองก็รับหน้าที่นี้ต่อมาจากเตียวหุยที่เมาจนเสียเมืองให้ลิโป้ทิ้งพี่สะใภ้ไว้เบื้องหลังเช่นกันจึงไม่ต้องแปลกใจเลยที่ว่าหน้าที่องครักษ์ที่ไม่เคยผิดพลาดจึงอยู่ในมือจูล่งจนวันสุดท้ายของชีวิต 5. ฝ่าทัพลับอาเต้า ในวรรณกรรมสามก๊กบทนี้เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้วณิพกเริ่มศึกษาและอ่านนิยายสามก๊กจากบทเรียนตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการในสมัยนั้นความห้าวหาญภักดีฝีมือการรบและความอดทนสู้เสี่ยงชีวิตค้นหาครอบครัวของผู้เป็นนายจากตี 3ถึงบ่าย 3 โมงของอีกวันเป็นที่ประทับใจของผู้อ่านแม้ในหน้าประวัติศาสตร์จะไม่ได้บันทึกรายละเอียดเช่นนั้นไว้อย่างชัดเจนแต่ก็มีเค้าโครงใหญ่ๆที่เว้นที่ว่างสำหรับหลอก้วนจงนักแต่งนิยายอยู่ไม่ใช่น้อย จดหมายเหตุสามก๊กบันทึกไว้ว่าในปีคริสต์ศักราช 208 ปีเจี้ยนอันที่ 13 โจโฉเคลื่อนทัพตีเกงจิ๋วเล่าปี่หนีลงใต้มีราษฎรติดตามเล่าปี่นับแสนขณะที่เล่าปี่มีทหารติดตัวเพียงแค่ทหารม้าไม่กี่สิบคนภายหลังที่โดนโจมตีอย่างหนักในทุ่งเตียงหยางครอบครัวเล่าปี่ต้องพลัดพรากและถูกทิ้งไว้เบื้องหลังจูล่งมีหน้าที่ดูแลครอบครัวของผู้เป็นนายตัดสินใจควบม้าตะลุยขึ้นเหนือฝ่าเข้าไปในพื้นที่ที่เรียกว่า Behind the Enemy Line บรรดาทหารเล่าปี่เห็นเช่นนั้นก็นำความไปบอกเล่าปี่ว่าจูล่งเข้าสามิภักดิ์ต่อโจโฉเสียแล้วเล่าปี่ได้ฟังเช่นนั้นก็หยิบเงามาฟาดใส่หน้าผู้รายงานแล้วว่าจูล่งไม่มีวันทอดทิ้งข้าจากนั้นไม่นานนักการมาของกำฮูหยินและอาเตาเล่าเซียนในอ้อมอกของจูล่งจึงคลายความแคลงใจของบรรดาทหารทั้งปวงเล่าปี่น้ำตาแตกแต่งตั้งให้เป็นนายพลแห่งความเที่ยงตรง หยาเหมินเจียงจุนในกองทัพที่ไม่อาจจะเรียกว่ากองทัพในขณะนั้น วีรกรรมครั้งนี้อาจจะไม่สามารถยกย่องเพียงจูล่งเพียงคนเดียวเพราะหากเป็นการฝ่าทัพคนอื่นที่ไม่ใช่คนใจนักเลงอย่างโจโฉที่สั่งห้ามยิงเกาทันใส่ทหารคนเดียวที่อุ้มเด็กฝ่าทหารเข้ามาจูล่งคงไม่รอดกลับไปได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งบันทึกที่เขียนถึงนิสัยโจโฉไว้อย่างน่ายกย่อง นอกจากนี้การกระโดดขึ้นเรือของกังตังเพื่อชิงเอาตัวอาเต้ากลับมาจากซุนฮูหยินก็นับเป็นวีรกรรมที่เล่าปี่และเล่าเซียนไม่อาจจะลืมได้ทั้งชีวิต 6. ความสามารถในการนำทัพที่ยังไม่เป็นที่ประจักษ์ ในการบุกเสฉวนของเล่าปี่เจี้ยนอันปีที่ 19 คริสต์ศักราช 214 ขงเบ้งเตียวหุยจูล่งนำทัพลงสมทบเล่าปี่โดยยกแยกกันมา เตียวหุยได้แสดงถึงความสามารถในการนำทัพรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาจับเงียมหงันแม่ทัพเฒ่าได้และเกลี้ยกล่อมให้นำทัพเข้าสู่เสฉวนได้อย่างสะดวกโยธินทำให้ทัพจูล่งเข้าวินหลังจากเตียวหุยผู้หยาบช้า จูล่งจึงได้แสดงให้เห็นเพียงฝีมือการรบเท่านั้นแต่ฝีมือในการนำทัพยังไม่เป็นที่ประจักษ์ต่อผู้บังคับบัญชาเท่าใดตำแหน่งหัวหน้าองครักษ์จึงยังอยู่กับจูล่งอย่างเหนียวแน่นไม่อาจเปลี่ยนเป็นผู้นำทัพทำงานใหญ่ได้ในขณะนั้นนี่จึงอาจจะทำให้พอเห็นภาพว่าจูล่งผู้มีฝีมือสูงส่งไฉนเล่ายังไม่เคยได้ทำงานใหญ่ มีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นที่ได้รับหน้าที่ครองเมืองกุ้ยหยางเพราะตอนนั้นหลังศึกผาแดงจูล่งตีกุ้ยหยางได้เล่าปี่ต้องการคุมอำนาจในแถบเกงจิ๋วและยังขาดบุคลากรแต่ก็เป็นเพียงรักษาการชั่วคราวเท่านั้นนอกจากนั้นการคุมทัพของจูล่งก็เป็นการคุมทัพที่คอยช่วยเหลือแม่ทัพรายอื่นๆ 7. ความกล้าหาญที่ทำได้ยากยิ่ง ความกล้าหาญที่กระทำได้ยากยิ่งที่ผู้เป็นข้าพึงจะกระทำได้คือการตักเตือนนายที่กำลังลำพองใจ เล่าปี่เข้าเสฉวนด้วยกริยาที่นอบน้อมแต่ฉลองการพิชิตอย่างเอิกเกริกแจกทรัพย์สินเงินทองที่ปล้นมาจากเล่าเจี้ยงแก่พวกพ้องเหมือนคนไม่เคยมีสมบัติไม่ได้เหมือนในนิยายที่เล่าว่าเล่าปี่อารีแก่ชาวเมืองจูล่งผู้อยู่ข้างกายนึกอดสูใจจึงทัดทานเบาๆข้างหูไว้ว่าไม่ควรจะดีใจออกนอกหน้าเช่นนั้นจงเมตตาแก่ชาวเมืองที่ยากไร้ทำนุบำรุงบ้านเมืองจึงจะถูก ไม่มีคำตอบใดๆจากเล่าปี่กลับไปยังหัวหน้าองครักษ์รักษาความปลอดภัยคนนี้แต่ในนิยายเล่าเป็นตุเป็นตะว่าเล่าปี่ก็เห็นชอบด้วย คำกล่าวอันสัตย์ซื่อแต่หยาบคายนี้ไม่ได้เข้าแค่หูเล่าปี่แต่อีกฝั่งที่ยืนอยู่ย่อมได้ยินคือขงเบ้งซึ่งต้องมีความยินดีเป็นที่สุดที่นายทำตามยุทธศาสตร์ที่ตนวางไว้ขั้นที่2สำเร็จและก็มีบันทึกเกี่ยวกับคำพูดของขงเบ้งถึงความเห็นอกเห็นใจเล่าปี่เจ้านายพเนจรว่าลำบากมาทั้งชีวิตเพิ่งจะมีที่พำนักก็ครานี้นี่ไม่ใช่แค่ความกล้าหาญแต่นี่ยังเป็นอีกหนึ่งคุณธรรมที่เรียกว่าเมตตา 8. อุบายเมืองร้างที่เกิดขึ้นจริง คริสต์ศักราช 219 ในศึกฮันตงหัวเจ้งกุนซือเล่าปี่ใช้อุบายหลอกล่อให้แฮหัวเอียนมาเข้าทางปืนฮองตงขุนพลเฒ่าสังหารแฮหัวเอียนญาติโจโฉได้สำเร็จเตียวครับพาทหารที่เหลือตีฝ่าออกมาตั้งทัพรอโจโฉลงมาช่วยโจโฉทราบข่าวนำทัพกลับมาแก้แค้น จูล่งต้องเข้าช่วยทัพที่ถูกล้อมแล้วพาหนีกลับมาค่ายฝ่ายโจโฉไล่ติดตามมาอย่างกระชั้นชิดจูล่งเห็นว่าศัตรูมีมากกว่าหลายเท่าจึงสั่งให้ลดธงลงเปิดประตูค่ายรอทำใจดีสู้เสือ ทหารวุยก๊กเห็นความผิดปกติจึงเกิดความระแวงว่าจะถูกซุ่มโจมตีทั้งยังเห็นฝีมือจูล่งเมื่อครั้งฝ่าทัพลับอาเตามาแต่ก่อนจึงยังรีรอกันอยู่เมื่อเห็นทัพไม่เป็นขบวนจูล่งก็สั่งให้ยิงเกาทันใส่บรรดาทหารวุยก๊กทันทีจนทหารวุยก๊กต้องถอยกลับไปอย่างไม่เป็นท่าโจโฉถอยทัพกลับไปในเดือน5ปีเดียวกันนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่ว่าจะเป็นขุนนางหรือนายทหารพึงจะมีสติปัญญา เสร็จศึกนี้เล่าปี่เดินทางมายกย่องให้เป็นหูเว่ยเจียงจุน นายพลพยัคฆเดชแห่งจกก๊กแถมโจโฉก็ซาบซึ้งถึงฝีมือจูล่งถึงขั้นออกปากเตือนทหารตนว่าหากพบจูล่งให้พึงระวัง 9. น้ำเชี่ยวเอาเรือไปขวาง โจผีตั้งตนเป็นฮ่องเต้ฮันตงอ๋องเล่าปี่อยู่ไม่ได้ขุนนางผู้ภักดีและปรารถนาความก้าวหน้ายุให้เล่าปี่ขึ้นเป็นฮ่องเต้เพื่อสืบทอดราชวงศ์ฮั่นนำโดยขงเบ้งจักราชจางอู่ปีที่1เดือน4ปีฉลูคริสต์ศักราช221เล่าปี่อดทนต่อความอ้อนวอนไม่ไหวสถาปนาตนขึ้นเป็นฮ่องเต้ทั้งที่พระเจ้าเฮียนเต้ยังมีพระชนชีพอยู่มีบันทึกการทัดทานการตั้งตัวครั้งนี้ถึง2คน คนแรกคือจูล่งผู้ไม่เคยเข็ดจากการเตือนครั้งแรกที่ทำให้ชีวิตราชการตนเองเจริญอยู่กับที่อย่างสงบและยังมีอีกคนหนึ่งที่ไม่มีชื่อเสียงโด่งดังปรากฏในนิยายคือซือหม่าเฟยซือนายทหารม้าชั้นยศกลางๆคำทัดทานถูกบันทึกไว้ว่าท่านหนีราชการมาถึงที่นี่ก็เพราะปณิธานจะกอบกู้ราชวงศ์ฮั่นให้พ้นจากเงื้อมือสกุลโจแต่ท่านกลับตั้งตัวเป็นฮ่องเต้เสียเองเช่นนี้ท่านจะไม่ได้ชื่อว่าเป็นคนสับปรับกลับปลอกหรือ และนั่นก็เป็นวันสุดท้ายในชีวิตราชการของเฟยซือหลังจากสิ้นประโยคก็ถูกปลดจากราชการทันที การกล้าที่จะยืนหยัดคัดค้านการตั้งตัวเป็นฮ่องเต้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จูล่งยึดถือมาตลอดความชอบธรรม 10. ไม่เข็ดหลาบ หลังจากการสถาปนาของเล่าปี่ได้ไม่นานเตียวหุยก็เข้ามาพร้อมทั้งน้ำตาทวงความยุติธรรมให้กวนอูผู้ตายยุให้เล่าปี่กรีธาทัพไปง่อก๊กเล่าปี่ไม่รอช้าสั่งจัดทัพออกแก้แค้นให้กวนอูทันทีในครั้งนี้จูล่งเกิดคันปากขึ้นมาอีกทัดทานอย่างแข็งขันว่าท่านจัดทัพก็ถูกแล้วแต่ขึ้นเหนือกำจัดโจผีจึงจะควร แม้ว่าครั้งนี้จูล่งจะเห็นตรงกับขงเบ้งแต่ก็ไม่อาจจะทัดทานเล่าปี่เจ้าแผ่นดินไว้ได้นั่นจึงเป็นคำเตือนสุดท้ายของจูล่งถึงเล่าปี่นายเหนือหัวที่ติดตามมานานในสายตาของเล่าปี่จูล่งก็คงเป็นเพียงทหารม้ารับใช้ในตำแหน่งหัวหน้าองครักษ์ในศึกครั้งนี้จูล่งได้รับหน้าที่นายกองเสบียงอยู่แนวหลังที่เจียงโจวหรือนครฉงชิ่งจึงไม่ได้อยู่ข้างกายเล่าปี่เช่นเคยแต่ด้วยความเป็นห่วงนายก็คอยติดตามข่าวศึกอยู่ไม่ได้ขาดจนเมื่อทราบข่าวว่านายเพลี่ยงพล้ำก็ทิ้งหน้าที่นายกองเสบียงเข้าอารักขาเล่าปี่มาที่เมืองเป็กเต้สุดท้ายเล่าปี่ก็พ่ายศึกที่ไม่ควรพ่ายก่อศึกที่ไม่ควรก่อนอนตรอมใจตายไม่กล้ากลับมาสู้หน้าชาวเมืองและก็เป็นวินาทีก่อนตายนี่เองที่เล่าปี่เพิ่งจะเห็นความสำคัญของจูล่งเมื่อคนที่เขาไว้ใจที่สุดก่อนจะจากไปเหลือเพียงจูล่งเท่านั้น ในห้องสนทนาที่เล่าปี่ฝากฝังขงเบ้งไว้ว่าหากเล่าเซียนไม่เอาไหนให้ขึ้นปกครองแทนเล่าเซียนได้เลย เป็นคำพูดที่หลักแหลมมากสำหรับเล่าปี่ในการปรามขงเบ้งผู้บอกว่าตนเองเป็นคนมัธยัสถ์แต่จากสภาพการมีการจัดตั้งทำเนียบนายกรัฐมนตรีที่หรูหรามีเมืองส่วนตัวคล้ายๆตั๋งโต๊ะ แน่นอนว่าตราบใดที่จูล่งอยู่คนที่จะทำร้ายเล่าเซียนได้ก็ต้องข้ามศพจูล่งไปก่อนสังเกตดูสักนิดเล่าปี่เองนอนป่วยมาเกือบปีขงเบ้งที่รักก็มิได้มาเยี่ยมเยือนสักครั้งเดียวจะอยู่เฝ้าสมบัติหรือรักษาด่านทางก็ไม่ทราบได้และตามประวัติศาสตร์เล่าเซียนไม่ได้ถูกเรียกมาสั่งเสียที่เป๊กเต้ แต่เล่าปี่เรียกเพียงขงเบ้งมามองเผินๆอาจจะคิดว่าเล่าปี่รักขงเบ้งมากกว่าลูกแต่ลองมองลึกเข้าไปอีกคิดกันเองเลยครับ 11. หักหน้าจูกัดเหลียงคริสต์ศักราช 228 ขงเบ้งเสียเกเต๋งจากการเลือกใช้ม้าเจ๊กจำต้องถอยทัพหนีเตียวคับอย่างเสียท่าหลอกวนจงแต่งว่าถอยหนีสุมาอี้ทั้งที่ตามจดหมายเหตุสุมาอี้ไม่ได้มาในศึกนี้โดยหลังเสร็จศึกขงเบ้งขอลดยศตนเอง3ขั้นแต่ตำแหน่งต่างๆมากมายยังคงครองอยู่ดังเดิม เพราะหากไม่ทำเช่นนั้นการเมืองในจกก๊กที่แตกออกเป็นหลายเสียงในขณะนั้นก็สั่นคลอนขงเบ้งอยู่ไม่น้อยจึงมีการแฝงการประกาศชัยชนะที่อยู่ท่ามกลางความพ่ายแพ้อยู่เล็กน้อยพอเป็นข้ออ้างเมื่อนายทัพวัยชราอย่างจูล่งคอยรั้งท้ายพาทหารกลับมาได้อย่างปลอดภัยขงเบ้งต้องการจะประกาศชัยชนะเล็กน้อยนี้โดยการประทานรางวัลให้แก่จูล่งจูล่งกลับปฏิเสธกลับไปว่าช่างน่าอับอายที่แพ้ศึกแล้วยังมาให้รางวัลกันอีกควรเก็บของเหล่านี้ไว้ให้แก่ทหารที่ลำบากและครอบครัวเสียจะดีกว่า นี่ไม่ใช่เพียงคำปฏิเสธธรรมดาเมื่อมาใคร่ครวญดูให้ดีขงเบ้งต้องการจะประกาศความสำเร็จเล็กน้อยภายใต้ความล้มเหลวอันใหญ่หลวงแต่ไม่เพียงแต่ถูกปฏิเสธมันคือการสั่งสอนที่เจ็บแสบคันอย่างทันควันความข้อนี้คล้ายกับในนิยายที่หลอกวนจงได้ใส่คำพูดแก้เขินให้ขงเบ้งว่าแต่วันนั้นไปขงเบ้งก็มีความคารวะจูล่งเป็นอันมากแต่ก็มีการบันทึกว่านอกจากขงเบ้งจะลดยศตนเองก็แอบลดยศจูล่งด้วยเช่นกันไม่รู้ว่าเกี่ยวกับการไม่ยอมอ่อนข้อให้หรือไม่ซึ่งต่อมาแม้ขงเบ้งได้ยศตนเองคืนยศจูล่งกลับคาอยู่ที่เดิม มาถึงตรงนี้น่าจะพอเห็นภาพว่าทำไมยศจูล่งจึงยังเป็นรองกวนอูเตียวหุยฮองตงและม้าเฉียวบันทึกประวัติศาสตร์ว่าจูล่งไม่มีบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าพระยาในสมัยของเล่าปี่เพิ่งจะมารับตำแหน่งย่งซางถิงโหเจ้าพระยาชั้นต้นในสมัยของเล่าเซียนเพราะเคยทำคุณไว้กับเล่าเซียนเป็นอันมากภายหลังที่จูล่งสิ้นไปแล้วเล่าเซียนได้สั่งให้ขงเบ้งพิจารณาเลื่อนขั้นให้จูล่งแต่ขงเบ้งก็ไม่ทำโดยแย้งว่าจูล่งยังไม่มีผลงานเพียงพอที่จะเป็นเจ้าพระยา จนในที่สุดได้เลื่อนขั้นในสมัยของเกียงอุยในตำแหน่งซุ่นผิงโหพญาวิสามัญนิยม 12. รางวัลที่สมควรได้รับ แม้หลายความเห็นจะมองว่าจูล่งอาภัพวาสนาน้อยน่าสงสารแต่อย่างน้อยในคริสต์ศักราช 229 จูล่งก็ได้รับสิทธิ์ในการจากโลกนี้ไปอย่างสงบในวัยประมาณ 72 ปีต่างจากผองเพื่อนที่ร่วมก่อตั้งเสฉวนมาด้วยกันเขาจากโลกนี้ไปอย่างชายชาติทหารแม้ไม่ได้ตายในสนามรบอย่างที่นักรบทั่วไปปรารถนาแต่ทุกย่างก้าวในชีวิตก็เป็นเกียรติยศสูงสุดเพียงพอแล้วในฐานะของชายที่ชื่อจูล่ง จูล่งก็ยังคงเป็นจูล่งทั้งในวรรณกรรมและหน้าประวัติศาสตร์การรับใช้เล่าปี่จนถึงเล่าเสี้ยนผู้ลูกมิได้มีความมักใหญ่ใฝ่สูงตอกย้ำคุณธรรมที่ว่าความภักดี บางคนอาจจะวิเคราะห์สามก๊กไปถึงหมากตัวสำคัญหรือเหตุการณ์ต่างๆมากมายแต่หากมองหมากตัวเล็กๆอย่างจูล่งหากเล่าปี่วางไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสมอย่างเช่นเกงจิ๋ว ม้าขาวตัวเดียวตัวนี้อาจจะเปลี่ยนกระดานสามก๊กให้มีจุดจบอีกรูปแบบหนึ่งก็เป็นได้เฉินโซ่ผู้บันทึกพงศาวดารสามก๊กได้ยกย่องจูล่งไว้ว่าสำหรับจูล่งและฮองตงเป็นยอดขุนพลที่เปี่ยมไปด้วยความกล้าหาญและภักดีประดุจเขี้ยวเล็บและฟันของสัตว์ร้ายของผู้เป็นนายทั้งสองจึงอาจเปรียบเทียบได้กับขุนพลในยุคโบราณอย่างกวนหยินและแฮหัวหยินได้มิใช่หรือ ซึ่งกวนหยินและแฮหัวหยินนี้วณิพกคิดว่าคือสองทหารเอกของพระเจ้าฮั่นเกาจู่ปฐมกษัตริย์ราชวงศ์ฮั่น หรือผู้รู้ท่านใดมีข้อมูลอื่นเชิญเม้นกันได้ข้างล่างได้เลยครับ ส่วนคำตอบที่ว่าเหตุใดจูล่งจึงไม่ได้รับการแต่งตั้งให้มียศเทียบเท่า4ทหารเสือแต่6คุณธรรมที่จูล่งยึดมั่นเสมอมาก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้จูล่งเป็นหนึ่งในใจของหลายๆคนแล้วไม่ใช่หรือ ท่านผู้ฟังก็ใคร่ครวญดูกันเองเถิด